สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับงาน Service นะครับจากทาง Modify Watch นะครับสำหรับนาฬิกาที่ลูกค้านำมา Service จะเป็นนาฬิกา Seiko นะครับรุ่น เอส เค เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ โดยที่ปัญหาที่ลูกค้าพบเจอก็คือว่า เครื่องเนี่ยเดินช้าแล้วก็มีอาการเดินเดินแล้วก็หยุดหยุดนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็นรอยขนแมวทั้งตัวเรือนด้านข้างฝาหลังนะครับ จึงส่งมาให้ทาง Modify Watch ได้ทำการ Service สำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับ กลไก Caliber เจ็ด เอส ยี่สิบหก นะครับซึ่งเป็น รุ่นที่ขายดีในตำนานนะครับสำหรับโมเดลรุ่นนี้นะครับแล้วเครื่อง เจ็ด เอส เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ทนมากๆเครื่องหนึ่งนะครับ ทางเราก็ได้ทำการรื้อชิ้นส่วนทุกชิ้นออกมานะครับแล้วก็ทำการล้างเครื่องนะครับล้างอะไหล่ทุกชิ้นนะครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยนซีลยางนะครับสำหรับเรือนนี้เนี่ยเรามีการยืดลานแล้วก็ ทำการขัดลบรอยตัวเรือนทั้งหมดด้วยนะครับก็จะเป็นเครื่อง Seiko แท้เดิมๆเลยนะครับ เมื่อ Service เสร็จนะครับเราก็จะมีเรื่องของการปรับเทียบเวลานะครับก็ได้กำลังเครื่องเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นสองร้อยห้าสิบหกนะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบหกนะครับแล้วก็ ขัดลบรอยตัวเรือนทั้งหมดนะครับ นาฬิกาเสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งมอบให้ให้กับลูกค้าแล้วนะครับผม หากท่านใดนะครับสนใจงาน Service จากทาง Modify Watch สามารถส่งนาฬิกามาทำได้นะครับ หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท overwrist ดอท คอม นะครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท ไซน์ modifywatch นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ